โค้ชเรียกหนูไปซ่อม เรียกหนูกับน้องหนู2คน3คนค่ะ แล้วเขาก็ ตบน้องหนูก่อนแล้วเขาก็เรียกหนูไปตบด้วยค่ะแล้วก็น้องอีกคนนึงก็โดนไปด้วย พอวิ่งมาอีกรอบแรกพี่เขาก็ ถึงตรงที่มันไม่มีโค้ชแล้วเขาก็ทำหนูค่ะที่พี่เขาทำเขาเริ่มหนูวิ่งอยู่ข้างหน้าแล้วเขาก็มา ต่อยหลังหนูค่ะแล้วหนูก็หยุดแล้วเขาก็ ถีบหนูแล้วก็เตะหนูซ้ำตรงนั้นเลย พอหนูลุกขึ้นก็เตะก้านคอหนูหลายทีอยู่ค่ะแล้วก็ ตบหนูอีกทีนึง ตบบ้องหูหนู ก็หลายทีอยู่ค่ะแล้วเขาก็ให้หนูวิ่ง
หลังจากที่หนูแจ้งความเสร็จแล้วครูเขาออกมา พูดบีบบังคับหรือว่าอะไรไหม
ตอนนี้ยังค่ะ
ตอนนี้ยังเนาะ
ใช่
แล้วเขารู้ตัวไหม
อืมน่าจะรู้แล้วค่ะ
น่าจะรู้แล้ว
ว่าเราไปแจ้งความ
ใช่
แล้วใครแชทหาเราที่บอกว่าเราไปแจ้งความ
อ๋อโค้ชผู้หญิงค่ะ
ขั้นต้นหนูได้แจ้ง ผู้บริหารในโรงเรียนไหม
ก็น้าหนูคุยแล้วค่ะ
ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วเขาเรียกครูคนนี้เข้าไป ตั้งกรรมการสอบหรือว่าอะไรมีไหม
เมื่อวันจันทร์เอ้ยวันอังคารเพิ่งคุยกันไปค่ะ
แล้วทราบผลไหมครับ
ก็เดี๋ยวเรียกมาคุยอีกทีวันจันทร์ค่ะ
อ๋อ
เอาผู้ปกครองมาคุย
โอเค
แต่ตัวเรายอมไหมเราไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ยอม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ